สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับ 7 เหรียญรุ่นแรกสร้างน้อยและหายากแห่งเมืองอุบลนะครับ โดยช่องบูรพาจารย์เน้นคุณค่านะครับ 7 เหรียญเท่านั้นนะครับที่สร้างน้อยและหายาก ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูข้อตกลงกันก่อนนะครับ ข้อตกลงในการทำคลิปนี้นะครับ ก็คือผมใช้ประสบการณ์พิจารณาคัดเลือกเหรียญตามอำเภอต่างๆในจังหวัดอุบลนะครับกลั่นกรองข้อมูลออกมาจากประสบการณ์ทั้งในสนามและนอกสนามนะครับ จึงค้นพบเหรียญรุ่นแรกแห่งเมืองอุบลที่จัดได้ว่าสร้างน้อยและหายากจริงๆ เป็นที่ต้องการ ทั้งหมด 7 เหรียญนะครับ โดยหลักในการพิจารณาก็คือพบเห็นน้อยมากๆในระยะเวลา 10 กว่าปีมานี้ จำนวนการสร้างเป็นที่ยอมรับได้ในวงการนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายต้องเป็นเหรียญรุ่นแรกเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู เหรียญ ลำดับที่ 7จำนวนการสร้าง 653 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงตาเคนชินนารโยนะครับ ที่พักสงฆ์ถ้ำแตกบ้านคำหาดอำเภอเขมราชนะครับ ปีที่สร้างก็คือปี 2557 ประกอบไปด้วยเนื้อทองแดงอัลปาก้า ทองฝาบาท แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ช่วงราคาหลักพันนะครับ ในเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็หลักหมื่นในเนื้อพิเศษนะครับ จุดที่น่าสนใจของเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญเดียวนะครับ ที่พศไม่ลึกแต่สามารถเบียดเข้ามาติด1ใน 7 เหรียญหายากในครั้งนี้ได้นะครับ และมีการออกแบบส่วนผสมด้วยแรงศรัทธาเคารพครูบาอาจารย์ยุคก่อนนะครับ ลองดูได้นะครับ ทั้งหน้าเหรียญแล้วก็หลังเหรียญนะครับ จะคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่รอดกรรมฐานแพงหลวงปู่ตูแล้วก็หลวงปู่แสงอนันโทนะครับ อันดับ 7 นะครับจำนวนการสร้าง 653 เหรียญนะครับ ไปดูลำดับถัดไปนะครับ ลำที่ 6 จำนวนการสร้าง 500 เหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่บุญบ้านคำว่าอำเภอพิบูลนะครับ ปีที่สร้างปี 2500 นะครับ มีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ ช่วงราคาก็หลักพันไปปลายถึงหลักหมื่นนะครับ คนที่อยู่ในสนามจะรู้ว่าเนี่ยเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวของหลวงปู่นะครับ ที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ นี่คือลำดับที่ 6 นะครับ ต่อไปไปดูลำดับที่ 5 นะจำนวนการสร้าง 500 เหรียญเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวง พ่อหนูนะครับ วัดโดมประดิษฐ์นะครับอำเภอน้ำยืนนะครับ ปีที่สร้าง ปี 2500 นะครับ มีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ ช่วงราคาก็หลักพันปลายถึงหลักหมื่นต้นเช่นเดียวกันนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกแบบได้แตกต่างจากเหรียญอื่นๆมากๆนะครับ สังเกตจะไม่มีรูปหลวงปู่เลยนะครับ ทั้งหน้าเหรียญแล้วก็หลังเหรียญนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูลำดับที่ 4 นะครับ สร้าง 120 เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่แสงอานันโทนะครับ วัดสะบัวอำเภอเขมราชนะครับ ปีที่สร้างปี 2486 นะครับ มีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ ช่วงราคาก็หลักหมื่นนะครับ จุดที่น่าสนใจของเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เก่าพศลึกมากที่สุดในการจัดลำดับในครั้งนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญอันดับที่ 4 นะครับ ต่อไปเหรียญจำนวนการสร้าง
นะครับ
80 เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นแรกพระอุปชาดวนนะครับ วัดคำเขื่อนกลางนะครับ อำเภอเขื่องในนะครับ ปีที่สร้างปี 2492 นะครับ มีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ ช่วงราคาก็หลักหมื่นนะครับ จุดที่น่าสนใจเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เก่าพศลึกมากและออกแบบได้สวยคลาสสิกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปครับอันดับที่2นะครับ อันดับที่ 2 กับอันดับที่จัดให้อยู่ด้วยกันนะครับ จำนวนการสร้าง 80 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงจัดให้อยู่ในลำดับเดียวกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ดีฉันโนนะครับ วัดภูเขาแก้วอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ปีที่สร้าง 2492 นะครับ มีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ โดยแยกเหรียญเป็นบล็อกยันอิใหญ่และยันอิเล็กนะครับ นั่นแหละครับ คือที่มาว่าทำไมถึงอันดับ 1 กับอันดับ 2 ถึงอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงราคาก็หลักหมื่นปลายนะครับ ถึงแสนนะครับ ที่ผมแยกเพราะว่า อีใหญ่กับอีเล็กเนี่ยเป็น2บล็อก พอรวมกันเป็น 80 เหรียญนั่นก็แสดงว่าอีใหญ่เนี่ยจะเยอะกว่า อีเล็กจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆ ถ้าจะจัดจริงๆก็ ยันอีเล็กอะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือหายากนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือเป็นเหรียญที่หายากที่สุดในจังหวัดอุบลแล้วนะครับ โดยเฉพาะยันอีเล็กนั่นเองนะครับ ยังไงครับเอา7เหรียญรุ่นแรกสร้างน้อยและหายากแห่งเมืองอุบลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณมากครับ